สาม แถวเพราะว่า ช่วงฝน แรกๆนะครับ ฝนแรกของฤดูก็ มีลม ของเฮาแล้วนะครับนะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ พาพี่พน้องครับไป ไอ้เฮายกล่องก็คือสิบล่อง นั่นเองครับแต่ว่าเหลืออยู่ไอ้เอาขึ้นมาได้เยอะนะครับ นี่ครับก็คือสภาพไอ้ ร่วมของสวนฝรั่งไอ้ กิมจูของเฮาหลังฝนตกสะสมมาหลาย มือครับครับเฮาต้องใส่ถุงมือเนี่ยเพราะว่าเฮารักษา ผิวของเพิ่นนั่นเองครับบ่ให้แดดเลี่ยหลายแล้วก็ผิวเพิ่นบ่เสีย แล้วก็เพิ่นจะให้รสชาติไอ้ รุ่นน้องเพิ่นก็เสริมแซมขึ้นทำไมการผลิดอกก็ นี่คือเก่านะครับ แต่ว่าน้ำท่วมนั่นนี่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นอุปสรรคต่อการ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับนี่ก็ ปริมาณน้ำสะสมพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอ่อล้นคลอง อยู่ในไหลนะจากพื้นที่ทำนาครับ มาเป็น เอาผลไม้หรือว่าพืชผักสวนครัวสารพัดต่างๆครับมาปลูก ยามนั้นไปแล้วเขาก็เหลือพื้นที่ ครับมันจะเป็นถุงเฮาเอา มาพิเศษครับบ่แม่นถุงหิ้วใสนะครับมันไว้ทำหน้าน้ำครับบ่แม่นว่าเขาจะ เอาไอ้คล้ายๆว่าจะลุหมดนั่นเองครับเพราะว่าเขาก็ต้องลงเหลือไว้ ถ้าปลูกข้าวไว้ ของพืช พืชเศรษฐกิจชนิดแรกนะครับที่เขา ทดลองปลูกอยู่ใน สวนนั่นเองนะครับ นะครับพี่น้องเบิ้งพร้อมมันก็มาพัด เอาต้นของฝรั่ง แสดงที่เขาปลูกไม้ในพื้นที่ครับ ไปหมดนั่นเองครับก็เลย เหลือจะปีนะครับเพื่อไปจำแนกแจกจ่ายภายใน ชุมชนนะครับเพราะว่าทั้งหมดชุมชนก็ มีสวนเดียวเนี่ยนะครับที่ปลูกนะครับเนาะกับเปลี่ยนพริกจากทดลองปลูกครับปรากฏว่าเพิ่นเอ ได้ให้ คุ้มค่ากับการปลูกนะครับให้ค่าตอบแทน ดีเลยทีเดียวครับสำหรับเอ เบื้องสวน ฝรั่ง ของเฮานั่นเองครับ ก็มีฝรั่ง ใจแดงครับกิมจูนะครับว่าปริมาณน้ำกับลูกดกนะครับ เป็นตาสวรรค์นะครับ นี่ครับลงมาเบิ่งกะ เดี๋ยวนะครับมันจะเกิดความสุขอย่างหนึ่งครับมาเบิ่งไอ้สิ่งที่เฮา นี่แหละครับเป็นพืชเศรษฐกิจได้ดีเลยนะครับเฮาก็ได้เก็บลูกเพิ่นทั้งครับมันจะเป็นถุงไอ้เฮาเอา มาพิเศษครับบ่แม่นถุงหิ้วใสนะครับมันแรงปานนี่ ก็อันนี้ครับบางต้นเพิ่นก็สูญหายไป ก็มีนะครับก็คือ โดยภาพรวมนะครับในสวนฝรั่ง พอสมควรพี่น้องนี่ครับพอห่อเลยครับแต่ว่า เออบ่ทันได้ห่อหมดนั่นเองนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ เกิดขึ้นมาหลายรุ่นเพิ่นบ่ได้เป็นรุ่นเป็นไอ้นี่ครับ มันจะเป็นถุงคุณ มั่วครับเฮากับมองบ่ทะลุไอ้ผิวของ ฝรั่ง นะครับ เอ่อด้วยสาเหตุเอาขึ้นมาได้เยอะนะครับ นี่ครับก็คือสภาพเอ่อ ร่วมของสวนฝรั่งเอ่อ กิมจูของเฮาหลังฝนตกสะสมมาหลาย นี่ครับเป็นเอ่อนี่ครับ มันจะเป็นถุงคุณ มั่วครับเฮากับมองบ่ทะลุไอ้ผิวของ ฝรั่ง นะครับ เอ่อด้วยสาเหตุครับตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้องครับ ออกจากนี่ครับที่พักแล้วก็ทนต่อสภาพ สภาวะดินฟ้าอากาศแล้วครับคันเพิ่นได้ ติดไอ้ประมาณนี้ครับ ก็จะหลงเหลืออยู่บ่หลาย มุ่งกว้างครับ นี่ก็คือ คุณน้องเพิ่นก็เสืบแซมขึ้นทำไมการผลิดอกก็ นี่คือเก่านะครับ แต่ว่าน้ำท่วมนั่นนี่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นอุปสรรคต่อการปริมาณน้ำก็จะประมาณนี้ครับปีที่แล้วกันครับปีที่แล้วแต่ว่าลำต้นเพิ่นบ่ แข็งพร้อมเพิ่นก็มาพัด เอาต้นของฝรั่ง แสดงที่เฮาปลูกไม้ในพื้นที่ครับ ไปหมดนั่นเองครับก็เลย เหลือจะนี่เฮา ได้ปลูก ได้ ทำไปแล้วนะครับเฮาก็สานต่อ จน คล้ายว่าทดลองปลูกครับปรากฏว่าเพิ่น ได้ให้ คุ้มค่ากับการปลูกนะครับให้ค่าตอบแทน ดีเลยทีเดียวครับสำหรับ กับลูกดกนะครับ เป็นตาสวรรค์นะครับ นี่ครับลงมาเบิ่งกะ เดี๋ยวนะครับมันจะเกิดความสุขอย่างหนึ่งครับมาเบิ่งไอ้สิ่งที่เฮา ไว้ทำหน้าน้ำครับบ่แม่นว่าเฮาจะไอ้ เอาไอ้คล้ายๆว่าจะลุหมดนั่นเองครับเพราะว่าเฮาก็ต้องหลงเหลือไว้ ถ้าปลูกข้าวไว้ ไอ้เฮายกร่องก็คือสิบร่อง นั่นเองครับแต่ว่าเหลืออยู่ไอ้แล้วก็ทนต่อสภาพ สภาวะดินฟ้าอากาศแล้วครับคันเพิ่นได้ ติดไอ้ประมาณนี้ครับ ก็จะหลงเหลืออยู่บ่หลาย กับลูกดกนะครับ เป็นตาสวรรค์นะครับ นี่ครับลงมาเบิ่งกะ เดี๋ยวนะครับมันจะเกิดความสุขอย่างหนึ่งครับมาเบิ่งไอ้สิ่งที่เฮาทดลองปลูกครับปรากฏว่าเพิ่น ได้ให้ คุ้มค่ากับการปลูกนะครับให้ค่าตอบแทน ดีเลยทีเดียวครับสำหรับเออ ครับเฮาใส่ถุงมือเนี่ยเพราะว่าเฮารักษา ผิวของเพิ่นนั่นเองครับบ่ให้แดดเลี่ยหลายแล้วก็ผิวเพิ่นบ่เสีย แล้วก็เพิ่นจะให้รสชาติเออ เพราะว่าเฮาจะได้เก็บได้ตลอดนี่ครับพอดีนะครับ นะครับแช่น้ำอยู่กับมีพี่น้องเอ้ยครับนี่ครับอันนี้ก็รุ่นน้องนะครับ นี่ครับนะครับเฮาใส่ถุงมือเนี่ยเพราะว่าเฮารักษา ผิวของเพิ่นนั่นเองครับบ่ให้แดดเลี่ยหลายแล้วก็ผิวเพิ่นบ่เสีย แล้วก็เพิ่นจะให้รสชาติเออ กิมจูของเฮาครับช่วงที่ มีน้ำท่วมขัง พอสมควรนะครับก็ตอนนี้ก็นะพี่น้องขอบคุณครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับนี่ก็ ปริมาณน้ำสะสมพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอ่อล้นคลอง อยู่ในไหลนะพอสมควรพี่น้องนี่ครับพอห่อเลยครับแต่ว่า เออบ่ทันได้ห่อหมด นั่นเองนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ เกิดขึ้นมาหลายรุ่นเพิ่นบ่ได้เป็นรุ่นปีนะครับเพื่อไปจำแนกแจกจ่ายภายใน ชุมชนนะครับเพราะว่าทั้งหมดชุมชนก็ มีสวนเดียวนี่นะครับที่ปลูกนะครับเนาะกับเปลี่ยนพริกจาก แล้วก็ทนต่อสภาพ สภาวะดินฟ้าอากาศแล้วครับคันเพิ่นได้ ติดไอ้ประมาณนี้ครับก็จะหลงเหลืออยู่บ่หลาย เป็นไอ้นี่ครับ มันจะเป็นถุงคุณ มั่วครับเท่ากับมองบ่ทะลุไอ้ผิวของ ฝรั่ง นะครับ ไอ้ด้วยสาเหตุได้มาไอ้ สร้างความชุ่มชื้นไอ้ของต้น จูพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่งหลายมือครับสังเกตเบิ่งระดับ น้ำครับ ทั่วบริเวณพื้นที่ทั้งหมด นะครับพี่น้องอันนี้ครับ สาเหตุใดครับเฮาถึงปลูกฤดูที่บ่แม่นฤดูฝนเพราะว่าเฮามีระบบ น้ำพอเพียงแต่มาหล่อเลี้ยงหรือว่า สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับนี่ก็ ปริมาณน้ำสะสมพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอ่อล้นคลอง อยู่ในไหลนะเอาขึ้นมาได้เยอะนะครับ นี่ครับก็คือสภาพ ร่วมของสวนฝรั่ง กิมจูของเฮาหลังฝนตกสะสมมาหลาย นี่ครับอันนี้ครับ สาเหตุใดครับเฮาถึงปลูกฤดูที่บ่แม่นฤดูฝนเพราะว่าเฮามีระบบ น้ำพอเพียงแต่มาหล่อเลี้ยงหรือว่า สาม แถวเพราะว่า ช่วงฝนแรกๆนะครับ ฝนแรกของฤดูก็ มีลม เบื้องสวน ฝรั่ง ของเฮานั่นเองครับ ก็มีฝรั่ง ใจแดงกับกิมจูนะครับว่าปริมาณน้ำเพิ่นจะท่วมขังคือเก่าบ่นี่ครับก็คือ ถนนเส้นทางที่เฮาได้ใส่สัญจรหรือว่าเที่ยวอยู่ในพื้นที่ทำกิน ของเฮานั่นเองพี่ๆน้องๆอันนี้ครับ สาเหตุใดครับเฮาถึงปลูกฤดูที่บ่แม่นฤดูฝนเพราะว่าเฮามีระบบ น้ำพอเพียงแต่มาหล่อเลี้ยงหรือว่า รับประทานภายในครัว เรือนนะครับแบบบริโภคนะครับแล้วพอดีครับตอนนี้ผมกะได้พาพี่น้องครับ ออกจากนี่ครับที่พักเพราะว่า บ่ฮอกะ บางเทีกับแมลงมารบกวนนะครับจะจะเกิดความเสียหายครับเสียดายพวกนะครับพี่น้องเอ้ยหลายลกเลยละครับก็ไก่พี่น้องเยอะน้ำกันนี่แหละครับ นี่ครับก็คือ ฝรั่ง ครับอันนี้ก็เป็นฝรั่งไอ้ใส่แดงใจแดง ไอ้เฮายกร่องก็คือสิบร่อง นั่นเองครับแต่ว่าเหลืออยู่ไอ้ไว้ทำหน้าน้ำครับบ่แม่นว่าเฮาจะไอ้ เอาไอ้คล้ายๆว่าจะลุหมดนั่นเองครับเพราะว่าเฮาก็ต้องหลงเหลือไว้ ถ้าปลูกข้าวไว้ ปริมาณน้ำก็จะประมาณนี้ครับปีที่แล้วกันครับปีที่แล้วแต่ว่าลำต้นเพิ่นบ่ แข็งแรงกิมจูครับอันนี้ลูกนี่ก็ นี่ครับพี่น้องจะเห็นครับ ได้แล้วครับนี่เพราะฉะนั้นจะมีหลายรุ่น นั่นเองครับแตกต่างกันออกไปแล้วก็พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับก็กำลังงามนะครับ เขาปลูกทั้งหมดบ่หน่อยพี่น้องเต็มในบริเวณพื้นที่ก็ประมาณน้องจะเห็นนะครับ นะครับแม่นหมดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับไป เบิ่งแต่ละต้นนะครับ เพิ่นให้ลูก จูพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่งหลายมือครับสังเกตเบิ่งระดับ น้ำครับ ทั่วบริเวณพื้นที่ทั้งหมด นะครับพี่น้องครับเฮาต้องใส่ถุงมือเนี่ยเพราะว่าเฮารักษา ผิวของเพิ่นนั่นเองครับบ่ให้แดดเลี่ยหลายแล้วก็ผิวเพิ่นบ่เสีย แล้วก็เพิ่นจะให้รสชาติไอ้ ไว้ทำหน้าน้ำครับบ่แม่นว่าเฮาจะไอ้ เอาไอ้คล้ายๆว่าจะลุหมดนั่นเองครับเพราะว่า